อยากได้ลายเซ็นผม
อยากได้ลายเซ็นพี่สำนักสปูนเหรอพี่อ่า
อ่า อันนี้สตูลไม่แคล้วคลาดก็หัวคุย ก็เขาบอกว่าตัวละแสนแสนแสนกว่าบาท
เอองั้นใส่เหมือนเดิมแล้วครับพี่ซื้อโช้คใหม่ดีกว่านะ
สวัสดีครับ Moment Racing นะฮะทำอะไรกันผมผม
เขาบอกว่าเจ้าของรถตลกจัง
ผมจะถ่ายคลิปพวกคุณอะไรอะไร
อ๋อ
สวัสดีครับ Moment Racing นะครับวันนี้เราเอารถคันนี้มาทำอะไรหลังจากที่คลิปที่แล้วผมเอาเจ้า Civic คันนี้มา
เดี๋ยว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 ใช่เหรอมึงไงของมึงอ่ะ
กูมายึดช่องใช่ใช่มึงไม่ค่อยลงคลิปกูก็เลยมายึดช่องซะเลย
อ้าวเหรอวันนี้นะครับผมโมเมนตัมกับเฮียฮ้อก็มาอยู่ที่
ครับ
TS Motorsport นะครับเสียงอาจจะรบกวนนิดนึงเพราะว่าพี่เขาเขากำลังทำงานอยู่ก็หลังจากที่ผมมาใส่โช้คไปแล้ววันนี้มาใส่ตัวเอ่อบูชคานหลังซึ่งคราวที่แล้วมันไม่มีของวันนี้เราก็มาทำพอเห็นในคลิปก็เลยแบบเออไหนๆจะมาแล้วก็เลยขอมา
อ่า ใช่
service โช้คด้วยใช่ไหมพี่ฮ้อพี่ฮ้อก็ใส่ของ
ใช่ก็คือ
Hdrive เหมือนกัน
H-Drive ใช่ก็ก่อนหน้านี้ก็ใส่ Hdrive มาตั้งแต่ออกรถแล้วแล้วมาดูคลิปที่ ตั้มมามาเปลี่ยนโช้คที่นี่ผมก็เลยบอกว่าได้เวลาของมันแล้วใส่มาไม่เคยถอดไม่เคยมีปัญหาไม่เคยเลยเลยก็ก็ตั้งแต่ออกรถก็ประมาณสี่ถึงห้าปีอ่ะ
อ่า กี่ปีแล้ว ไม่เคยทำอะไรกับมันเลย
ไม่เคยทำอะไรกับมันเลยไม่เคยถอดมา
ขับอย่างเดียวพูดง่ายๆ
ปรับหนืดปรับกระด้างอะไรก็ไม่เคยปรับคือมีหน้าที่ใช้ใช้อย่างเดียวก็เลยไหนๆก็มาด้วยกันเลยก็เลยมาเอามา
เออทีเดียว
maintenance ซะหน่อย
เขาเรียกว่าวันนี้ก็ขึ้นคู่เลยนี่หนอนุแล้วพี่หอจริงๆเขาว่าขึ้นคู่มันใช้กับอะไรนะ
โอ้ ขึ้นคู่มาใช้กับ
เคยได้ยินว่าแบบมีคนตรงเคาน์เตอร์แบบพี่คะวันนี้ขึ้นคู่เลยไหมคะ
ใช่ก็ไปนวดไปนวดอาบน้ำ
<laughs> ก็วันนี้เราก็ขึ้นคู่เลย
ขึ้นคู่ขึ้นคู่
แต่ห้องวีหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะไม่ห้องวีห้องรวม
<laughs> ตอนนี้ก็ของพี่หอกำลังนี่อยู่นี่ยังไงบ้างพี่
โช้คก็บอกยังใช้ได้อยู่ครับพี่แต่ว่ามีพวกยางกันกระแทกพวกเนี้ยครับพี่ที่มันแตกตามอายุมันครับ
อ๋อนี่คือยางมันแตก
ใช่ครับพี่มันจะเป็นยางกันกระแทกเนี่ยครับมันจะอยู่อย่างนี้
จริงๆจะสวมอยู่ตรงนี้
ใช่ครับผม
อ๋อโห อีกแค่เป็นแตกอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
คือตั้งแต่ละเอียดเช็คว่าดีไหมล่ะกูรอดตายอ่ะ
อันนี้ก็กำลังตรวจเช็คกระบอกมันอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่อันนี้ก็เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็หยอดน้ำมันใหม่ครับพี่
แต่ว่ายังไม่แตกไม่รั่วซึมเนาะ
ใช่ครับยังไม่มีรอยรั่วรอยซึม
แต่แค่ต้นเดียวใช่ไหมยังไม่รู้ต้นอื่นใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวต้องดูที่เหลือด้วยครับ
<laughs> เดี๋ยวรอดูว่าจะเจออะไรหรือเปล่าฮอเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูของพี่ฮอใส่ตัวไหนนะ
ไม่เจอหรอ อย่าอย่าเจอเลย
S-Spec ป่ะ
ใช่ครับ S-Spec ครับปรับสามสองระดับแต่ว่าเขาปรับได้สามสองนะครับแต่ผมปรับอยู่ระดับเดียวมาตั้งแต่ห้าปีแล้ว
อืมแจ๊ส GK นะครับ อ่า <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขาเช็คอยู่นี่ของผมก็ตัวนี้ฝั่งซ้ายใส่ไปแล้วนะครับตัวนี้นี่ตรงที่บอกไปบูธขาหลังฝั่งนู้นกำลังรอใส่อยู่นะครับก็คืออันนี้อันนี้อันนี้ นี่ครับผมนี่ตัวนี้นี่ครับพอถอดออกมาตรงดัมเบรกเราด้านหลังก็เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเบรกไปเลยเพราะว่าสึกแล้วโล้นไปหมดแล้วเนี่ย ดู
นี่ครับแต่อย่างที่สองนะครับ
อะไร
อันนี้คือเบ้ารองโช้คอันนี้ตามกาลเวลาไม่ไม่ถึงก็แตกแต่ว่าของเดิมมันต้องแบบมันต้องลงไปกว่านี้อันนี้มันคือมันดันขึ้นมาแล้วเริ่มแบบเสื่อมสภาพการของมัน
แตก อ๋อ แล้วนี้ต้องเปลี่ยนไหมอ่ะพี่เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนก็ดี
ต้องเปลี่ยนก็เขาบอกว่าตัวละแสนแสนแสนกว่าบาท
เอองั้นใส่เหมือนเดิมแล้วพี่ซื้อโช้คใหม่ดีกว่านะ
<laughs>
นี่คือสภาพของการแบบว่าไม่ได้ maintenance เลยมาห้าปีใครว่าใส่แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่อ่ะมันก็ต้องออกมาดูแลบ้างแหละเพราะงั้นไม่งั้นผมจะไม่รู้เลยนะว่าอะไรมันพัง
อ่า เออ ขอจับหน่อยมันเหมือนหินเลยอ่ะพวกหินแต่งสวนอ่ะ
ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นพวกเศษหินแต่พอพี่ก็บอกว่ามันเป็นยางกันกระแทก
อันนี้รื้อมาแค่สามแล้วใช่ไหมสามต้นแล้ว
สามต้นละ พอถอดมาก็เจอเห็นไหมดูดิ แม่งแบบ ก็โชคดีครับตอนนี้โช้คที่มีอยู่มันยังไม่ไม่แตกไม่ซึมจะไม่มีรั่วแต่ว่าที่มีปัญหาคือแค่สองอย่างคือตัวการกระแทกกับเบ้ารองโช้ค
แล้วเขาบอกยังว่าต้องทำไงมั่ง
น่าจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าพี่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่า
ยังไม่ได้แจ้งมาว่าต้องทำอะไรมั่งเขาน่าจะเช็คตังค์ก่อนแหละว่ามีตังค์จ่ายเขาหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปแล้วแบบเฮ้ยพี่ไม่มีตังค์จ่าย
ใช่ใช่ ไม่ไม่ใช่แล้วก็เกี่ยวล้างจานไม่ได้เลย
<laughs> เออ
ที่เปลี่ยนหลักๆเลยแน่ๆก็คือตัวเบ้ากับตัวการกระแทกตัวนี้นะครับ
อ่า อันนี้
ก็คือพี่ก็แนะนำว่าได้เปลี่ยนก็คือเปลี่ยน
ทั้งสี่ต้นไปเลย
ทั้งสี่ต้นไปเลยดีกว่า
อ่าส่วนอันอื่นยังใช้ได้อยู่สปริงไม่ล้าโช้คไม่แตก
ไม่ใช่มีเวลาไม่แตกไม่รั่วไม่ซึม
พวกไอยางกันฝุ่นก็ยังใช้ได้อยู่
ใช่ยังใช้ได้อยู่
เขาเรียกว่าทำตามงบประมาณที่มีไปก่อนเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเปลี่ยนใหม่แค่เอามา service เฉยๆ
ถ้าตาม ใช่ใช่ใช่เอามาสวีทเฉย
ก็เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวพี่เขาเบิกของใหม่ให้นะจ๊ะ
พี่เขาหยิบเบ้าตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนมาให้นะครับเป็นของฮันเลสพี่ก็บอกตัวเนี้ยมันจะเสริมเหล็กด้านนี้ด้วยใช่แล้วก็จะนิ่มกว่าเนี่ยคือตัวใหม่ที่เราต้องเปลี่ยน
อืม อืม อ๋อ เบิกใหม่แกะกล่อง
ใช่ใช่ใช่
เลสยางกันกระแทกตัวนี้
อ๋อคือถ้าเกิดของใหม่จะเป็นสีนี้มาเหรอพี่
ใช่
อันนี้คือเราใช้จะเป็นสีนี้ใช่ไหม
อันนี้มันหมดสภาพแล้ว อันนี้ถ้าถ้ามันหมดสภาพแล้วมันมันก็จะทำลายตัวมันเองก็ก็จะแตกละเอียด
จะเป็นอย่างนี้อ๋ออย่างนี้ อ๋อของใหม่มันจะเป็นสีขาวเลย
ใช่
มันเหมือนหัวนมอะเนาะ
ใช่เพราะว่าผ่านการใช้งาน
สี่ปีมันดำขนาด <laughs> เฮ้ยแต่กระเจียวไม่โดนแดดทำไมมันดำจังวะขำไม่นั่นขำแสดงว่าดำเหมือนกันใช่ไหมนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้พี่ช่างเขา service ต่อนะครับขอบคุณครับ อ๋อไหนบอกมึงไม่เบิกของใหม่ไงเนี่ย
เหมือนใหม่เลย
เออ
กูยังเซอร์ไพรส์เลยกูยังตกใจเลย
แค่มึงรู้จักคำว่าแฟบกับซันไลต์เนี่ยสะอาดแล้วเนี่ยนั้น
กูรู้จักแฟบกับสไลด์แต่กูถอดไม่เป็น
เออ
กูเลยต้องให้พี่เขาถอดให้
เออเนี่ย
มึงดูนะมึงเทียบแบบนี้นะแล้วมึงมาดูของมึง
ที่รถดูใส่สภาพเดียวกันเลย
สภาพเดียวกันเลยรู้งี้กูมานั้นตั้งนานแล้วเนี่ย
หรือไม่คราวหลังถ้าไปล้างรถก็ล้วงลึกๆหน่อยนี่ครับผ้าเบรกมาแล้ว พี่เทียบของเก่ากับของใหม่ให้ดูหน่อยพี่
เนี่ยพี่เท่ากันเห็นไหมเนี่ยเท่ากัน
อ่าขอบคุณมากครับผมที่ถ้าไม่เกรงใจเพี้ยงด้วยผ้าเบรกหยอกหยอกหยอกจากการสึกหรอมันสึกไปเยอะไหมพี่
เยอะครับ
ดูดิครับอันนี้คือเบิกใหม่มาถ้าจะไม่เหลือแล้วเนาะ
ต้องดูฝั่งนี้ต้องดูฝั่งนี้
โอ้โหแต่ขับก็รู้สึกแล้วแหละว่ามันเหยียบลึกๆขึ้นโอเคครับเดี๋ยวให้พี่เขาเปลี่ยนให้เลยนะครับ
ใช่
เวลาเราปรับเราปรับตรงไหนอ่ะพี่
คลายตรงนี้ก็หมุนหมุนได้เลยครับ
อ๋อก็คือจะเอาสูงเอาต่ำเอาที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยอย่างเนี้ยผมจะเอาลงสักเซนหนึ่งก็ถอดปรับตรงนี้เลย
แต่ถ้า ใช่ใช่ ใช่อันดับแรกต้องวัดของเดิมไว้ก่อน
ก็เหมือนกับตรงนี้มันล็อกตรงสปริงนี้ไว้อันนี้ก็ล็อกตรงกระบอกไว้ถูกไหมอ่าเซนหนึ่งนี่มีผลไหมพี่
ใช่ล็อก ใช่ใช่ครับ นี่ดิ
เห็นชัดเลยใช่
ชัดเลย
ชัดเลยใช่เอาลงเซนหนึ่งจากเมื่อกี้เท่าไหร่นะห้าสองจุดห้า
ใช่ครับเหลือห้าหนึ่งจุดห้า
โอเค แต่ตามปกติอะพี่มันควรจะหน้าหลังเท่ากันหรือว่าแล้วแต่ความชอบของคนเลย
ใช่แล้วแต่คนชอบครับบางคนก็หน้าหลังเท่ากัน
อืมอย่างอันเนี้ย อ่าฮะ
บางคนก็หน้าหน้าเตี้ยกว่าหลังสูงกว่า
อืมอย่างของผมเนี่ยหน้าหน้าต่ำกว่า
ใช่ใช่ครับ
หลังสูงกว่าอันนี้เมื่อกี้มันห้าสิบจุดห้า
ใช่
อันนี้ก็ส่วนต่างกันเซนหนึ่ง
ใช่ครับ
สมมติว่าถ้าผมเอาลงมาแล้วอ่ะแล้วผมอยากเอาขึ้นอีกพี่จะด่าผมไหม
อันนี้คือความชอบของลูกค้าครับตามใจลูกค้าไปก่อน
<laughs> เออ เอ้ยโอ้โหปากหวานเหลือเกิน งั้นพี่เตรียมเครื่องมือรอไว้เลยพี่
ได้
ถ้าออกไปแล้วติดนี่ผมอาจจะต้องกลับเข้ามาเอาขึ้น <laughs> เอาไง
แล้วกลับพร้อมกันนะ
ว่าหน้ามันสูงไปครับถ้าตอนนี้มัน
ลงอีกนิดนึงครับ
ข้างหน้ามันสูงขึ้นเพราะว่าเราเปลี่ยนเบ้าโช้คใหม่เลยแต่ว่าถ้าพี่จะอยากได้เตี้ยกว่านี้นิดนึงก็เดี๋ยวผมเอาขึ้นแล้วก็ปรับให้งั้นผมเอาลงเหลือ
ใช่ใช่
ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับพี่ก็จะอยู่ประมาณนี้
แล้วก็เดี๋ยวมันจะนวดลงอีกใช่ป่ะ
ใช่ครับนิดนิดหน่อยพี่ประมาณสองมิลพี่เพราะว่าเบ้าโช้คเรายังใหม่ต่างกันนับเซนหนึ่งนะพี่
มันจะประมาณเท่าไหร่ ได้ครับ
หน้า ห้าสิบเอ็ดจุดห้า หลังเป็น ห้าสิบสองจุดห้า
ดูมุมนี้ดิเหรอ
นะ
ไอ้แค่โช้คมึงอย่างใหม่อ่ะ
ใช่
ถ้าเทียบกับตอนแรกที่มา
ตอนแรกมาเนี่ยคือมันดำแล้วจนไม่เห็นโช้คอะ
เออกังเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับของรถพี่เฮียฮ้อแล้วของผมวันนี้ พี่ฮ้อวันนี้ทำอะไรไปบ้าง
วันนี้ก็ถอดโช้คครับของ H-Drive นะครับมา maintenance มาเช็คว่าโช้คมันรั่วมันซึมมันมีอาการอะไรบ้าง เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ถอดมาทำอะไรเลย
อ่า
วันนี้ก็มาตรวจเช็ค
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนเบ้ากับตัวการกระแทกไป
ยางกันกระแทกพวกนั้น
เหมือนได้โช้คใหม่ก็เขาไปล้างมาแล้วเหมือนเบิกโช้คใหม่เลย
เออ ก็โอเคแล้วใช่ป่ะ ส่วนของผมก็เสร็จแล้วครับ ใส่บูทคานหลัง แล้วก็
ความสูงเช่นกัน
ตัวนี้ความสูงความเตี้ยก็เอาเท่านี้พอแล้ว เอาลงนิดๆหน่อยๆพอ วันนี้ก็เสร็จแล้ว ขอบคุณที่นี่นะครับ TS Motorsport นี่ใครสนใจอยากมาที่นี่ก็มาได้
ครับครับผม
อยู่ถนนศรีนครินทร์แถวเนี่ยโรงพยาบาลสมิติเวชหรือไม่ก็ไปดูใน
ตอนเสียนครินทร์
Facebook TS Motorsport ได้นะครับ
ชอบแบบ
ก็วันนี้ผมกับพี่ฮอก็ลาไปก่อนแล้ว ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะจ๊ะ เออวันนี้ไปก่อนแล้ว
เออไปแล้ว
สวัสดีครับ บ๊ายบาย อยากได้ลายเซ็นผม
อยากได้ลายเซ็นพี่
ตรงไหนดี ตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลยครับสำนักสปูนเหรอพี่อ่า
อ่า อันนี้สตูล
วาดเมสตอด้วยอ่ะ
ของพี่ด้วยของพี่ด้วย
แล้วมึงเอาซะใหญ่เลย
ข้างบนเลย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวตรงนี้เขาก็ไปเคาะอยู่ดี ไปเจิมมา
สี่รอบ
เมื่อวันอาทิตย์ไปให้พระเจิม วันจันทร์เสร็จปุ๊บเจิมด้วยเสาไฟฟ้าต่อเลยครับ
นี่เลย แต่เนี่ยลงไปแล้วแคล้วคลาดไม่แคล้วคลาดก็หัวคุย
แล้วบอก
<laughs> รถน้องของที่นี่นะครับเพิ่งไปมีอุบัติเหตุมาโอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ